วันนี้นะครับเป็นวัน อังคารนะครับ ก็เป็นวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ วันนี้นะครับรายการสำคัญที่สุดจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงรอบสุดท้าย ในรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับ ก็มีหลาย ๆ คู่นะที่ รู้ไปแล้วนะว่าใครได้ไปสู่รอบต่อไปแล้วว่าใครต้องอกหักนะแต่ก็ยังมีหลาย ๆ ทีมที่ยังลุ้นอยู่นะกับโควต้าการไปสู่รอบน็อกเอาท์นะครับผม วันนี้นะครับก็ เรื่องของทีเด็ดนะครับจัดมาให้ 2 คู่ด้วยกันนะครับผมก็ ไปดูที่คู่แรกก่อนเลยละกันนะครับ ก็จะเป็น บิ๊กแมตช์นะครับใน กลุ่ม D นะครับจะเป็นคิวของ มาดริดครับจะเปิดบ้านนะครับ เจอกับ อินเตอร์มิลานนะครับผม อ่ะสองทีมนี้นะครับเป็น2ทีม ดังนะจากลีกของตัวเองแล้วก็ผลงานดีด้วยกันแบบ ทั้งคู่เลยนะครับผม ทางฝั่งของมาดริดเนี่ยเป็น จ่าฝูง นะครับ12 แต้มจาก 5 เกม ส่วนอินเตอร์มี 10 แต้มจาก 5 เกมนะครับ วันนี้ถ้าเกิดใครชนะนะครับจะตัดสินตำแหน่งแชมป์กลุ่มได้เลยนะครับผมก็ถือว่ามีผลมากเหมือนกันนะครับ ผลงานดีทั้งคู่อย่างที่บอกไปนะครับผมมาดริดเนี่ยไม่แพ้ใครมา 11 เกมติด แล้วชนะมารัวๆเลยนะครับ ส่วนอินเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ ชนะมา 5 เกมติด แล้วก็ไม่แพ้ใครมา 11 เกมเหมือนกันนะครับดูแลเกมนี้ สนุกแน่นอนนะครับในการแย่งตำแหน่งแชมป์กลุ่มนะครับ ก็ดูแลเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าการเรื่องของชื่อชั้นทีม คุณภาพนักเตะต่างๆก็ถือว่า สูสีนะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครที่มีความเด็ดขาดมากกว่านะครับ ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ มาดริดเนี่ยจะมีจุดเด่นที่แดนกลางที่แข็งแกร่งนะครับ พวกโมดริชโคสพวกนี้อยู่กันครบเลยนะครับ แต่ว่าข่าวร้ายคือ เบนเซม่านะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับ จะลงไม่ได้ในวันนี้ต้องบอกว่าการขาดเบนเซม่าไปถือว่าเป็นส่งผลเสียมากเพราะว่านี่คือนักเตะที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันในเรื่องของเกมรุกนะครับผมก็การขาดไปเนี่ย น่าจะ ฝืดไปเหมือนกันนะครับ ในขณะที่อินเตอร์นะครับผมต้องบอกว่าสภาพทีมเนี่ยแดนกลางแน่นเลยนะครับวีดาโบสวิตบาเลล่ากองหน้ามีเชโก้กับมาร์ติเนสบอกว่าจัดจ้านมากๆแต่ว่า อินเตอร์ชุดนี้ก็เกมรับก็มีหลวมไปบ้างนะครับผมก็ต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างมี ปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยการ อินเตอร์ช่วงหลังก็เกมรับดีขึ้นนะครับเก็บ clean sheet มา4เกมติดแล้วก็ ผลงานดีด้วยนะครับรุกดียิงได้เยอะ ส่วนมาดริดเนี่ย การขาดเบนเซม่าผมคิดว่าส่งผลมากกว่าผมเลยคิดว่าวันนี้เนี่ย ถ้าต้องเชียร์เจ้าทีมผมคิดว่าอินเตอร์น่าจะดูมีความพร้อมมีทีเด็ดมากกว่านะครับวันนี้ไปเยือนด้วยผมคิดว่าราคาเปิดมาเนี่ยให้มาดริดต่ออยู่ที่ครึ่งลูกผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยการขาดเบนเซม่าส่งผลนะครับผมเลยคิดว่าวันนี้เนี่ยอินเตอร์พร้อมกว่าน่าจะมีแต้มนะครับอย่างน้อยนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่เอซีมิลานครับจะพบกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็ต้องบอกว่าเอซีมิลานก็ถือว่า ไร้ผลแล้วนะกับเกมนี้เพราะว่า มิลานจบที่อันดับบ๊วยเลยนะครับยังไม่บ๊วยนะมีขออภัยอยู่อันดับ3ร่วมกับแอตมาดริดแต่ว่ามี4แต้มเท่ากันนะครับก็ถือว่ายังมีลุ้นอยู่กับเกมสุดท้ายเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้ชนะได้ขึ้นมาและปอร์โต้ไม่ชนะตามหมีเลยแล้วก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่า มีโอกาสที่จะไปสู่รอบเอาได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณว่าวันเนี้ย มิลานต้องชนะไว้ก่อนแล้วก็ลุ้นให้ปอร์โต้กับแอตมาดริดเนี่ยเสมอกันนะก็จะเป็นที่2เลยนะเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วนะครับก็ วันนี้คิดว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าก็จริงนะในเรื่องของชื่อชั้นและประสบการณ์แต่ว่าด้วยความที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะครับก็น่าจะเก็บแรง ไว้สู้ในเกมลีกมากกว่าเป็นลุ้นแชมป์นะซึ่งผมคิดว่าเกมเนี้ยได้ที่ซานซิโร่ด้วยนะครับก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยทุกอย่างน่าจะเป็นใจให้กับทางเอซีมิลานนะครับ ราคาเปิดมาให้มิลานต่อถึงครึ่งลูกเป็นราคาที่วัดใจเลยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าเสี่ยงเชียร์ที่เอซีมิลานนะครับ สรุปแล้ววันนี้2คู่นะครับก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ2ทีมจากเมืองมิลานเลยนะครับก็คืออินเตอร์มิลานและเอซีมิลานนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ